สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tajdaow Praisantie 101 นะคะ ก็เป็นคอร์สที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะ ตั้งแต่basic ขั้นพื้นฐานไปจนถึง up level ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่บทเรียนบทที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง เกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าประกันชีวิตมีกี่ประเภทนะคะทำไมต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของประกันชีวิตใช่ไหมคะ นั่นก็คือ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เลือกประกันชีวิตที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทางด้านการเงิน ครอบครัว และเป้าหมายของเราได้มากขึ้นค่ะ ประกันชีวิตในอเมริกานะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่หลักๆ เลยนะคะ ก็คือประเภทที่เป็นแบบ term life กับแบบ whole life ค่ะ แบบ term life ก็คือเหมือนคุ้มครองระยะเวลาแค่ 10 ปี 20 ปี 30 ปี หรือว่าการคุ้มครองแบบชั่วคราวนั่นเองนะคะ คุณจ่ายค่าเบี้ยตามจำนวนเทอมที่คุณเลือกไว้ อย่างเช่นถ้าคุณเลือกไว้ 20 ปี ถ้าเกิดจ่ายจนครบ 20 ปีแล้วยังมีชีวิตอยู่ก็จะ ต้องทำอีกฉบับใหม่นั่นเองนะ แล้วก็ไม่มีเงินสะสมไว้ใช้ตอนเกษียณนะคะ แต่ข้อดีคือค่าเบี้ยประกันถูกและได้ความคุ้มครองที่สูงค่ะ ถ้าเสียชีวิตในช่วงเวลานั้นนะคะ คนข้างหลังก็ได้รับความคุ้มครองไปค่ะ เสียชีวิตกรณีใดก็ตามนะคะ ก็คือคนข้างหลังได้รับเงินไปนั่นเองนะคะ เงินที่รับไปนั้นก็เป็นเงินก้อนแบบปลอดภาษีเช่นกันค่ะ บางบริษัทนะคะก็มี offer living benefit ให้ลูกค้าด้วยนะคะ living benefit คืออะไรก็คือเป็น แถมความคุ้มครองโรคร้ายแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรค หัวใจ หัวใจวายนะคะ stroke นะคะ มะเร็งต่างๆนะคะ ปลูกถ่ายอวัยวะหลักๆต่างๆ ภายในร่างกายนะคะ หรือว่าอื่นๆตามที่บริษัทเหล่านั้นระบุไว้นะคะ ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ประเภทนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยหน่อย แล้วก็ต้องการความคุ้มครองเพียงชั่วคราว และเช่นช่วงที่มีหนี้สินเกี่ยวกับบ้านนะคะ ต้องโปะบ้านในอนาคตนะคะ เราก็ทำไว้เผื่อว่าในอนาคตเราจากไปก่อนวัยอันควร คนข้างหลังก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องภาระหนี้สินที่ต้องมาจ่ายค่าบ้านทีหลังค่ะ ประเภทที่2นะคะก็คือการคุ้มครองแบบตลอดชีวิตนะคะ มีทั้ง Whole Life กับ IUL หรือว่า Index Universal Life นะคะ แล้ว Whole Life กับ IUL ต่างกันยังไงนะคะ Whole Life เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นน้อยกว่าแบบ IUL นะคะ ยังไงบ้างนะคะ ข้อ1นะคะ แบบ Whole Life เนี่ย จะคุ้มครองตลอดชีวิตถ้าจ่ายเงินครบสัญญาค่ะ 2 มีเงินสะสมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะน้อยกว่าแบบ IUL นะคะ เพราะว่ามันจะมีดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 2-3% ค่ะ แล้วก็จะมีปันผลนะคะ แต่ว่าจะได้ไม่เยอะมากค่ะ ตามค่าเบี้ยนะคะ แพงกว่าแบบเทอมและแบบ IUL ค่ะ แต่ว่าให้ความมั่นคงเหมือนกัน ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ต้องการวางแผน สร้างกองมรดก แล้วก็วางแผนการเงินระยะยาวนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันเนาะ ก็คือมันไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนหรือว่าปันผลที่ได้เนี่ยน้อยกว่าแบบ IUL ค่ะ แบบที่ 3 นะคะ ประกันชีวิตแบบ Index Universal Life นะคะ แบบนี้เนี่ยจะผลตอบแทนเนี่ยจะอ้างอิงจากดัชนีตลาดหุ้นอย่างเช่น S&P 500 ค่ะ ข้อดีหลักๆเลยก็คือ 1 คุ้มครองชีวิตถาวรนะคะ จนถึงอายุ 120 ปีเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเบี้ยตลอดชีวิตนะคะ เราสามารถ structure plan หรือว่าวางแผนการออกแบบ หรือว่าออกแบบแผนให้ลูกค้าจ่ายเงินเพียง 10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปีก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วก็จำนวนเงินที่ลูกค้ามีค่ะ ข้อ 2 นะคะ มีเงินสะสมนะคะที่เติบโตตามดัชนีตลาดหุ้นนะคะ เขาใช้วิธีการอ้างอิงเนาะก็คือเทียบเคียงกับผลตอบแทนของดัชนีตลาดหุ้นนะคะ ดังนั้นเงินลูกค้าเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปลงทุนในหุ้นจริง ๆนะคะ ก็วิธีนี้จะคือวิธีที่ปลอดภัยกับเงินของลูกค้า และแถมยังมี การันตีเงินไม่ติดลบ หรือที่เรียกว่า 0% floor นั่นเองนะคะ ก็คือมี floor บางบริษัทมี cap ก็คือมีเพดานเซตไว้ว่าถึงแม้ผลตอบแทนจะโตไปที่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่คุณจะได้เพียง 9-10%แล้วแต่บริษัทนะคะ แต่บางบริษัทก็มีoption ให้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ให้มีเพดานนะคะ ไม่ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ก็ตามก็ได้ตามจริงนั้นเลยค่ะ แต่ก็ยังคงมีความการันตีเงินไม่ติดลบให้ลูกค้าอยู่ด้วยค่ะ 3 นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าถึงเงินของตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องรออายุ 59 ครึ่งนะคะ คือเงินในบัญชีนี้เหมือนกับเราเป็นเจ้าของธนาคารของเงินเราเองนะคะ เราสามารถที่จะ access เงินตอนไหนก็ได้นะคะตราบใดที่เรายังมีเงินสะสมอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็เงินที่เรานำออกมาใช้เนี่ยก็เป็นเงินที่ปลอดภาษี เนื่องจากว่าเอาออกมาในรูปแบบของการกู้ยืมกรมธรรม์หรือว่า borrow against the policy นะคะ การกู้ยืมเงินเนี่ยก็เป็นการกู้ยืมเงินในลักษณะที่แบบเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเนาะ มันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากได้เงินเกษียณในอนาคตด้วย แล้วก็อยากจะมีตะกร้าที่นอกเหนือจากการลงทุนในรูปแบบอื่นแล้ว อย่างเช่นหุ้นคริปโต หรือว่ากองทุนต่างๆ ในตลาดจริงแล้วเนี่ยอยากจะมีอีกตะกร้าหนึ่งที่เก็บสะสมไว้สำหรับ leverage ของการเสียภาษีนะคะทำให้คุณเสียภาษีน้อยลง เนื่องจากว่าคุณมีรายได้จากตรงนี้อีกทางหนึ่งด้วย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องถอนเงินจากหุ้นหรือว่าคริปโตออกมาเพื่อที่จะเพียงพอต่อการใช้จ่ายในอนาคตนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ อันนี้ก็คือมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ 4 นะคะ มีความยืดหยุ่นต่อการจ่ายค่าเบี้ยมากๆค่ะ คุณสามารถที่จะจ่ายเพิ่มก็ได้หรือลดก็ได้ตามสถานการณ์การเงินเลยค่ะ เรามีลูกค้าบางคนนะคะที่ แรกๆเนี่ยจ่ายเยอะหน่อยจ่ายเดือนละ 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ ที่หลังๆมาเนี่ยลูกค้าเริ่มมีการเปลี่ยนย้ายงานก็ทำให้มีความกังวลว่าจะต้องแบบสามารถจ่ายค่าเบี้ยได้หรือเปล่าก็เราก็จะมีการชะลอการจ่ายค่าเบี้ยไว้จาก 2,000 ก็จะเหลือ rate minimum ที่เขาสามารถให้อนุญาตจ่ายได้ก็คือประมาณ 200 นิดๆนั่นเองนะคะก็ หรือว่าถ้าลูกค้าแบบอู้ฟู่มีเงินมากขึ้นเขาก็จะมี rate ให้ลูกค้าจ่ายไม่เกินเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะ up เงินเข้าไปได้นะทำให้เงินในกรมธรรม์เนี่ยเติบโตได้มากขึ้นด้วยนะคะ ตามสถานการณ์นะคะ เหมาะกับใครนะคะสำหรับ IUL เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ทั้งประกันชีวิตนะคะ และคนที่อยากได้ทั้งการลงทุนควบคู่ไปด้วยและคุ้มครองตลอดชีวิต ไม่ต้องมานั่งจำว่าเอ้ยเราจะต้องทำเทอมอีกกี่ปี แล้วเราจะครบกำหนดหรือยัง อันนี้คือทำครั้งเดียวแล้วก็จบเลย และค่าเบี้ยไม่เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่มีผลต่อค่าเบี้ยนะคะหลายๆคน ลูกค้าเราหลายคนเลยนะคะที่ทักมาถามว่า ค่าเบี้ยจ่ายเท่าไรอายุเท่านี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่าเบี้ยเนี่ยนะคะ ของแต่ละคนเนี่ยจะอาจจะไม่เท่ากันเลยนะคะ เพราะว่าประกันชีวิตจริงๆแล้วนะมันขึ้นอยู่กับ เพศ สุขภาพ อายุจำนวนความคุ้มครอง ประเภทของประกันชีวิตและความเสี่ยงต่างๆนะคะ ขอแทรกนิดนึงนะคะว่ามันมีคำศัพท์ที่ลูกค้าควรจะต้องรู้นะคะ เมื่อเห็นเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะคำแรกก็คือพรีเมียมนะคะพรีเมียมเนี่ยแปลว่าค่าเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายค่ะ 2 death benefit นะคะก็คือจำนวนความคุ้มครองที่คนในครอบครัวหรือผู้ที่เป็นผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเมื่อคุณจากไปค่ะ 3 cash value นะคะก็คือ เงินสะสมนะคะที่เติบโตในกรมธรรม์ ของแบบ whole life หรือแบบ IUL ค่ะ 4 riders นะคะ rider ก็คือเหมือนสัญญาพ่วงนะคะที่พ่วงเข้ามากับประกันในแบบนั้นค่ะ คือสัญญาเพิ่มเติมนะคะ เช่น คุ้มครองโรคร้ายแรงและทุพพลภาพค่ะ สรุปก็คือนะคะไม่มีประกันชีวิตแบบไหนที่ดีหรือแย่กว่ากันนะคะ มีแต่แบบไหนที่เหมาะสมกับคุณมากกว่ากันนะคะทั้งเรื่องของเงิน สถานการณ์และเป้าหมายของคุณนั่นเองค่ะ คุณอาจจะเริ่มจากการทำแบบเทอมก่อนนะคะ เป็นเทอมที่สามารถ convert หรือว่า เปลี่ยนไปเป็นแบบ IUL ได้ในอนาคตเมื่อคุณพร้อมนั่นเอง ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาถามเราได้เลยนะคะ ก็ยินดีที่ตอบทุกคำถามเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันในบทเรียนหน้านะคะ